大家好，我们来看水部นะคะ คราวนี้เรามาถึงหมวดน้ำกันบ้าง หมวดน้ำ水อ้อ เมื่อกี้ลืมให้ดู เราจะไม่ออกคำนี้ว่าสุยนะคะ ไม่ออกว่าสุยเนาะ เมื่อก่อนเราซื้อเป็นคนนึงที่ออกว่าสุย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ถ้าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองยังไม่มั่นใจกับคำนี้ว่าจะออกเสียงยังไงใช่ปะ ให้ทุกคนห่อลิ้นชื่ออุยสุย ชื่ออุยสุย ลูกปากมันจะต้องเป็นอย่างนี้สุยกับสุย สุย เห็นไหม อันเนี้ยสุยมันจะเป็นเสียงที่ออกมาจากตรงฟันเราเลย แต่เมื่อกี้ที่เราซื้อพูดอ่ะ มันคือคำว่าสุยชื่ออุยสุย ลองฝึกแบบนี้ดูนะคะ แล้วมันจะได้คำว่าสุยที่แปลว่าน้ำ เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่ไปขึ้นเครื่องบินแล้วบอกวอเย่าสุย แอร์โฮสเตสถึงแบบฮะอะไรนะ ถามอยู่นั่นแหละอะไรนะ จนต้องชี้ว่าสุย <laughs> นั่นคือสุย แล้วตอนหลังก็เลยแบบ อ๋อ โอเค เราออกผิดนะคะ เราก็ไปเที่ยวมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เราก็เลยแบบ อ๋อ เข้าใจแล้วว่าเขาพูดยังไง พอขึ้นเครื่องอีกรอบนึง เราซื้อก็เลยพูดว่า我要水คราวนี้แอร์โฮสเตสหยิบให้นะคะทุกคน ดังนั้นคำนี้ระวังนะ เราจะต้องออกให้ถูก <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบเราซื้อที่ แอร์โฮสเตสไม่สามารถหยิบน้ำให้เราได้ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นแม่น้ำนะคะ จนมากลายเป็นคำว่าสุยเนาะ มันจะเขียนลักษณะอย่างนี้ 1 2 3 4 นะคะ คือคำว่าสุยนะคะ ที่แปลว่าน้ำ เรามาดูคำแรกกัน คำว่าผลไม้ เราซื้อจะยังไม่อ่านออกเสียงให้ อยากให้พวกเราลองดูซิว่าตัวเองจะอ่านออกเสียงคำนี้ว่าอะไร เขียนเสร็จแล้วลองพอสไว้ แล้วลองฝึกอ่านดูนะคะ ว่าถูกไหม คำนี้ นับ3วินะ 1 2 3 คำนี้เราต้องอ่านว่าสุยกัวสุยกัว เราต้องผันเสียงเป็น 2 3 นะคะ อ่านว่าสุยกัว แปลว่าผลไม้ คราวนี้มาถึงน้ำเย็น ใครสายน้ำเย็นนะคะ เราจะพูดว่าปิงสุย ปิงสุย ปิงสุย ก็จะหมายถึงน้ำเย็น ปิงตรงนี้จริงๆแล้วมันก็คือแปลว่าเย็นนะคะ หรือหมายถึงน้ำแข็งก็ได้นะคะ น้ำแข็งก็คือปิง ดังนั้นน้ำแข็ง เอ้ย น้ำที่มันเย็นก็คือแบบเอาคำว่าปิงมา ต่อมาน้ำอุ่นจะมีคำว่าเวิน เวินตรงนี้จะแปลว่าอบอุ่น นะคะ หรือถ้าเทียบภาษาอังกฤษก็จะตรงกับคำว่า warm เลยนะคะ ดังนั้นเวินสวยก็เลยหมายถึงน้ำอุ่น คราวนี้ต่อมาปิงไข่อันนี้พวกเราอาจจะไฮไลท์ได้เพราะว่าตอนไปจีนบางครั้งนะคะ เขาก็จะถาม นะคะว่าแบบเอาน้ำแบบไหนใช่ไหมบอก要冰水เขาก็จะเอาน้ำเย็นให้เราหรืออันนี้ค่ะที่เป็นฮอตฮิตของคนไทยเด็กไทยทุกคนที่เวลาไปนะคะจะต้องพูดคำนี้ก็คือปิงไขว้ปิงไขว้คืออะไรคือน้ำแข็งค่ะสมมุติเราต้องการบอกว่าขอน้ำแข็งเยอะๆเลยด้วยความที่นิสัยคนจีนเขาจะไม่กินน้ำแข็งเยอะใช่ไหมคะเพราะว่ามันแบบส่งผลต่อสุขภาพแต่เราก็หาแคร์ไม่เราจะพูดคำนี้กันค่ะ我要多冰水我要多冰水แบบนี้我ฉัน要แปลว่าต้องการตัวตัวแปลว่ามากปิง水เอ้ยขอโทษปิงควาย我要多冰块พูดผิดโอ้ my god ฉันพูดผิด我要多冰块นะคะ我要多冰块ก็คือฉันต้องการน้ำแข็งเยอะๆนะคะน้ำแข็งเยอะๆเพราะว่าถ้าเราไปเราบอกว่าเราเอาปิงสมมุติเนาะเราบอกว่าเอาเป็นปิงสุยก็จริงอะค่ะแต่ว่าเขาจะใส่น้ำแข็งให้เราประมาณ 3 4 5 ก้อนไม่เกินนี้แล้วเป็นก้อนแบบน้อยๆด้วยดังนั้นถ้าใครต้องการน้ำแข็งเยอะๆบอกเขาไปเลยค่ะ我要多冰块นะคะ我要多冰块เขาก็จะเอาน้ำแข็งให้เราอะค่ะแบบเยอะๆเลยแล้วมันก็ถึงจะสะใจสำหรับคนไทยนะต้องพูดประโยคนี้แล้วเราจะได้น้ำแข็งในปริมาณที่ถูกใจนะคะต่อมาคือคำว่า水壶หูตรงนี้นะคะไม่ใช่หูของเราแต่หมายถึงกานะคะก็คือกาน้ำนั่นเองดังนั้น水壶ก็คือกาน้ำอ่ะนี่เลยรูปนี้นะคะรูปนี้คือ水壶ฟ้าบนี่เลยค่ะ水壶ถัดมาป๋าย水ป๋ายตัวเนี้ยแปลว่าขาวก็จริงแต่มันหมายถึงความเพียวค่ะหรือความบริสุทธิ์ของน้ำนะคะดังนั้นคำว่าป๋าย水ก็คือน้ำเปล่าจริงๆแล้วการที่เราจะเอาน้ำเปล่าเนี่ยเราควรพูดประโยคนี้แบบคำเต็มนี้นะ我要白水เพราะว่าอะไรถ้าเราบอกว่า我要水เนี่ยมันตีความได้หลายแบบมากเลยว่าเฮ้ยแล้วเธอจะเอาน้ำอะไรถูกไหมคะเพราะว่าบางครั้งคนอาจจะกินเขอเลอโค้กก็ได้บางคนจะเอาหนิวหน่ายก็ได้ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเราควรระบุไปเลยว่าถ้าเราต้องการน้ำเปล่าเนี่ยเราต้องการป๋าย水ป๋าย水นะคะเขาก็จะเอาน้ำเปล่าให้เราอย่างเช่นประโยคนี้เลยค่ะ我要一瓶白水我要一瓶白水อันนี้จะเป็นการระบุแบบนี้เลยนะคะว่าฉันเนี่ยต้องการผิงคือขวดก็คือ1ขวดเนาะต้องการอะไร1ขวดฉันต้องการน้ำเปล่า1ขวดอันนี้ตรงตัวเลยนะฉันต้องการน้ำเปล่า 1ขวด เหมือนเดิม เย่าแปลว่าต้องการหรือเอาเทียบกับคำว่า want ในภาษาอังกฤษ เราจะสังเกตว่ารูปประโยคนี้ของคนจีนนะคะ ของบ้านเราอ่ะ เราจะพูดว่าน้ำเปล่า1ขวดใช่ปะ แต่บ้านเขาจะเป็นประธานบวก verb และบวกด้วยจำนวนก่อน นะคะ ว่าจำนวนเท่าไหร่ แล้วตามด้วยลักษณะนามของมัน แล้วค่อยตบด้วยว่ามันคืออะไร เป็นคำขยาย เป็นกรรมอ่ะ ก็คือปายฉุยต่อท้ายนะคะ อันนี้คือลักษณะของการเขียนไวยากรณ์จีนนะ เห็นป่ะ เขาจะบอกว่า1ขวดน้ำเปล่า ฉันต้องการ1ขวดน้ำเปล่า แต่บ้านเราคือน้ำเปล่า1ขวด อันนี้จะมีความสลับกันนิดนึง อันนี้ต้องระวังนะคะ อ่ะ ถัดมาคือคำว่าเฉวนนะคะ อันนี้เราจะอ่านว่าเฉวนไม่อ่านฉวนเนาะ คำว่าเฉวนตัวนี้นะคะ เกิดจากตัวป๋ายบวกกับตัวฉวย ป๋าย นะคะ บวกกับตัวฉวย กลายเป็นคำว่าเฉวน เฉวนนะคะ คราวนี้เรามาดูคำแรกกัน เฉวนคือน้ำพุ ไม่ใช่ดิ ใช่เฉวนสวยคือน้ำพุ สับสนเอง <laughs> เฉวนสวย เฉวนสวย คือน้ำพุ เมื่อกี้เราซื้อ error ไปสลับกับคำนี้ เมื่อกี้จะพูดคำนี้คือคำว่าน้ำตก นะคะ น้ำตกจะเป็นอีกความหมายหนึ่ง คำนี้ออกข้อสอบบ่อยมาก HSK 5 เคยเจอนะตัวนี้ คือคำว่าผู้ปู้ เขียนยากหน่อยนะ ฟืบ เอาจริงๆก็ต้องดูเหมือนกันนะตัวนี้ เพราะว่าไม่ค่อยได้เขียน อ่ะ เฉวนสวย มันดูแปลกๆเนาะ เอาใหม่ มันเป็นตัวกง ฟึบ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  พอเขียนทีละท่อนแล้วมันงง อ่ะ เอ้ย ข้างในต้องเป็นตัวสวย อ่ะ คำนี้คือคำว่าผู้ปู้ ผู้ปู้จะหมายถึงน้ำตกนะคะ แต่ถ้าเฉวนสวยจะหมายถึงน้ำพุปุ๋ยย่างนะคะ ต่อมาเร่อเฉวน เร่อเฉวนก็คือน้ำพุร้อน อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันเนาะ ในเมื่อเฉวนสวยคือน้ำพุใช่ปะ เราก็เอาตัวเฉวนที่เป็นรากศัพท์มันมา แล้วมาบวกกับคำว่าเร่อที่แปลว่าร้อนนะคะ ดังนั้นมันก็เลยหมายถึงน้ำพุร้อน ขอแทรกด้านบนนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ที่เราพูดในเรื่องของตัวน้ำเย็นกับน้ำอุ่นใช่ปะบางครั้งอะค่ะเขาจะถามเราสมมุติเราสั่งกาแฟใช่ปะ我要卡布奇诺ฉันเอาคาปู แล้วเราลืมบอกว่าเราจะเอาเย็นหรือเอาร้อนเขาจะถามบอกว่า还要冰还要冰还是热的要冰还是热的ก็คือจะเอาเป็นแบบเย็นหรือจะเอาเป็นแบบร้อนนะคะ冰กับ热นี่เขาจะเอา冰มา 冰นะคะกับ热 and 热เขาจะถามเราอย่างนี้要冰冰ก็คือความหมายมันคือน้ำแข็งเนาะแต่เราจะแปลโดยรวมว่าเย็นนะคะมารวมกับคำว่า热热ก็คือร้อน ประมาณนี้อันนี้ก็ จะทำให้เรา ตอบเขาได้ว่าเราต้องการน้ำแบบไหนนะคะกาแฟแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย หมดแล้วมั้งหมวดน้ำ หมดแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นหมวดน้ำสามหยด